กราบสบายดีสวัสดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องลุงป้านาเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกท่านเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง เห็นคักบ่เนาะพี่น้องเนาะ สบายดี เอฟ ซี เบิดทุกทุกท่านเนาะสบายดีฝั่งไทยสบายดีฝั่งลาวสบายดีต่างประเทศเบิดทุกประเทศเนาะทุก หมู่บ้านทุก ผู้สุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านทุกท่านเนาะสบายดีลุงป้านาอา เบิดสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วเนาะพี่น้องมาพบมาพอในช่องเงินทองสาวลาวในมื้อนี้กะ สาวเงินกะบ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สบายดีตอนแรกเนาะยามแลงๆตะเว็นก็ตกดินแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ สาวเงินก็เลยมานั่งมาเปิดคลิปอยู่ในอันต้นมะเงี้ยวอยู่ในหน้าใกล้ๆเตาสาวเงินเลยแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีหยังหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวเงินก็สิมา อันมีข่าวดีมาบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะมาลุ้นนำกันพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเป็นอีหยังเนาะ หลายผู้หลายคนก็ยังบ่ฮู้ดอกว่าข่าวดีของสาวเงินน่ะคืออีหยังเนาะ มีข่าวดีมาบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะ ข่าวดีคืออีหยังนะก็ ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไทยลาวช่วยเหลือน้ำจิตน้ำใจกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วยเหลือคนทุกข์คนยากเนาะ ช่วยเหลือคนจนผู้หนึ่งคือสาวเงินแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ จากฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นเคยโอนเงินมาให้สาวเงินพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นบ่ให้ออกชื่อเนาะพ่อพี่น้องก็สาวเงินก็โคตรดีใจเลยเนาะแบบ เพิ่นก็คือใจดีคือใจประเสริฐแท้ๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ฝากเงินมาให้สาวเงินใช้แต่ว่าบ่ให้แบบเว้าชื่อเสียงอิหยังเพิ่นออกเนาะ ฉันก็โคตรดีใจเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้สาวเงินเนาะ ดีใจหลายพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้โอนมาให้อัน เป็นใช้จ่ายภายในครอบครัวแล้วก็ชื่อชื่อกิน แล้วก็ไว้สิ่งที่สำสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบัตรเติมเงินเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้เนาะ บัตรเติมเงินสำคัญที่สุดพ่อพี่น้องก็เพราะว่า อันในประเทศลาวเฮานี่ก็แบบเงินบาทมันก็มาเปลี่ยนนะแลกเงินกีบนี่มันหลายเนาะพี่น้อง หลายก็แต่ว่า เครื่องสินค้าเครื่องอันซื้อขายในลาวนี่ถือว่า โคตรแพงเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะโคตรแพงเลยน้ำหมอกแบบน้ำหมอกน้ำมันมีหยังกับข้าวต้มขนมเนาะเครื่องอยู่ในอยู่ในกินบัดเติมหมอกแต่เมื่อขึ้นบ่เมื่อพี่น้องเอ้ยแบบ ขึ้นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแต่เงินบาทก็ขึ้นอยู่แต่ว่าของมันยิ่งขึ้นแห้งแห้งขึ้นไปเนาะแต่บางคนอาจ แบบ หาเงินอยู่ในดอกในลาวนะมันแบบ เงินเดือนนะคือบ่ขึ้นเนี่ยเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> บัดเงินเดือนยังซ้ำเก่าเนาะบัดของอะนะคือแบบขึ้นนะพี่น้องจากนั้นก็ ยอมเนาะบัตรเติมเงินก็แห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วก็แบบเวลาเราไปเติมในโทรศัพท์ก็แห้งเปลืองนะพี่น้องบ่ คือสมมุติสาวเงินโหลดคลิปในคลิปหนึ่งสองคลิปเอาลงนี่ก็แบบ ประมาณมือหนึ่งสองมือเนาะมือปลายเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อพี่น้องกะ ที่เพิ่นฝากเงินมาให้กันเนาะเป็นจำนวนเงินก็สามพันบาทพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ อันหนึ่งพันบาทนี่นั่น เพิ่นฝากมาแต่รุ่นก่อนน่ะเนาะก็หลายมื้อแล้วแหละแต่ว่าสาวเงินนี่ก็ยังบ่ได้ อันขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ อีกสองพันเนี่ยเพิ่นก็ฝากมาหลังสาวเงินได้ไปเอาเมื่อวานนี่เนาะไปเอาน้ำไม้เตียงทอง Channel คือเก่าพ่อพี่น้อง จำนวนเงินสามพันบาทเนาะที่เพิ่นฝากมาสาวเงินก็ดีอกดีใจหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะสาวเงินต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ สงกรานต์สิมาฮอดแล้วเนาะปีใหม่สิมาฮอดแล้วก็ ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ ปีใหม่สิมาฮอดแล้วสงกรานต์สิมาฮอดแล้วขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อเนาะ ปี ใหม่สิเข้ามาแล้วเนาะปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นอย่างหลวงหลายพ่อพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเนาะ ก็ดีอกดีใจหลายที่เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ปีใหม่เก่าผ่านไปเนาะปีใหม่สิเข้ามาถึงก็ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะให้อยู่ดีมีแฮง มีแต่ เงินทองไหลเทมาเนาะขอให้ ถือ เลขเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่สาวเงินขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆแล้วก็ สาวเงินก็สิย่างมาบ้านเลยพ่อพี่น้องก็สิมา ให้พ่อพี่น้องทุกคนได้เบิ่งขี้ฝุ่นเนาะ ขี้ฝุ่นหรือว่าขี้งัวที่ มันแห้งไงพี่น้องที่สาวเงิน ได้พ่อแม่ชวนลงในวันนั้นแหละเนาะ นี่ลงมาใส่ให้หน้าตะกร้าพี่น้องไอ้ให้เนาะ ตะกร้านี่เนาะน้ำมันนี่ก็ตะกร้าเบิดเด็กขานั่นก็แม่น ตะกร้านะพี่น้องเอ้ย นี่เนาะสาวเงินก็ สิมาพ่อพี่น้องทุกคนได้เบิ่งแล้วก็เฮาก็สิเมื่อบ้านพ่อพี่น้อง ก็สิย่างเมื่อเนาะ คนก็ย่างเมื่อแล้วบางคนก็ย่างเนาะ ย่างเอาพ่อพี่น้องในช่วงนี้เพราะราคาราคาน้ำมันมันก็แพงไงเนาะ การซื้อซื้อกินก็ยังสิบ่มีเงินค้ำซื้อนะพี่น้องเอ้ย จักสิหาเงินจังไดเนาะแบบเงินลาวเฮานะ หาเงินอยู่ลาวอหย่างเนาะถ้าว่าอยู่ฝั่งไทยเนี่ยเงินไทยมาน่ะ ได้หลายอยู่แต่ก็ หลายมันก็ซำบ่หลายเลยพี่น้องเอ้ยเงิน เงินไทยเนาะมากับมันแลกหลายๆเงินลาวแต่ว่าราคา สินค้าราคาอันเครื่องของที่เขาให้เฮานะ ขายให้เฮาน่ะเนาะ มันก็ขึ้นอยู่เมื่อๆมันนะ มีคนย่างมาบ้านพี่น้องเอ้ย สองเงินก็สิให้เบิ่งเลยเนาะมัน บรรยากาศย่างเมื่อแต่ให้แต่หน้าว่าสิเป็นจังใดเนาะ อันนี้ก็สายไฟ นี่ก็ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย กล่องจักไหนเนาะมันแบบบ่ชัดเจนมาได้ ย่างความห้วยนี่ก็แม่นเลยพี่น้องเอ้ย เข้าไปในบ้านเนาะสองคนมานอนบ้านพ่อแม่เพิ่นนอนนาพี่น้องเอ้ย เมื่อนอนกับอ้ายเนาะสองคน นี่ก็ห้วยพี่น้องเอ้ยนี่ก็เนาะมันเป็นกอไม้ไผ่แต่ก็มีห้วยเนาะ ข้ามห้วยนี่ก็แม่นพี่น้องข้ามห้วยไปก็ย่างอีกซ้ำอีกซ้ำกันกับ ที่สองเงินย่างไปฮอดห้วยเนี่ยเนาะ ครึ่งหนึงแหละ ไปฮอดห้วยเนี่ยก็เห็นวัดเนาะข้ามไปวัดเนี่ยก็แม่นเพื่อนสาวเงินเลย คนย่างเมื่อไทยจ้า ขับขี่รถเมื่อก็บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย อีกอย่างรถก็บ่มีรถเนี่ยเนาะ มีก็ไว้ให้พ่อเพิ่นขี่อยู่หน้าแหละรถก็เก่าๆเลยเนาะ แล้วก็ จำเป็นจังขี่พี่น้องเอ้ยถ้าบ่จำเป็นย่างเมื่อบ้านนี่สิก็เมื่อบ้านสิก็ต้องย่างเอาแหละ มันเปลือง ซื้อซื้อกินก็ <coughs> ราคายิ่งแพงขึ้นเนาะ เพอในบ้านของสาวเงินถ้วยสิบพันแหละพ่อพี่น้องเอ้ย มีก็ห่อหนึ่งสามพันเลยเนาะ แบบไม่จำออกจำเอ็นปิ้งกับปิ้งไก่กะ นี่น้อยแต่ก็สองพันเนาะบัดนี้ก็สามพันเลยพี่น้อง มีแต่แนวแพงพ่อพี่น้องเอ้ย น้ำมันน้ำมันก็แพงแพง ขายบัตรเติมเงินก็สิบเอ็ดสิบสองพันนะพี่น้องแต่ก็สิบพันกีบเนาะหรือว่าหนึ่งหมื่นกีบนั่นแหละ บัดนี้หมื่นปลายเลยเนาะ เดือสิบเอ็ดสิบสองพันบ้านเฮาเอิ้น <coughs> ราคาอันเงินบาทขึ้นก็แม่นอยู่สินค้ามันก็ขึ้นนำพ่อพี่น้อง ก็ซ้ำเก่าหั่นแหละเนาะว่าง่ายๆก็ได้ ขึ้นอยู่แต่ว่าเครื่องของที่เฮาบัตรเฮาไปซื้อมัน ยังขึ้นไปหน้า นี่ก็ทางเมืองกกตาลพี่น้องเอ้ย มันค่ำเลยเนาะสาวเงินขอขอบคุญขอบคุณไปแล้วสาวเงินก็สิ พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยอัน เบิ่งและชมนำกันเนาะทางที่สาวเงินย่างเมื่อบ้านเนาะ นี่สาวเงินได้ย่างเมื่อพ่อพี่น้องเอ้ย ย่างเมื่อเป็นครัวน้อยๆพ่อพี่น้องขามเนาะ สาวเงินก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ฝากเงินมาให้สาวเงินอีกครั้งหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะ สาวเงินก็ดีอกดีใจหลายพ่อพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นบ้านเป็นนายเลยก็ได้ <coughs> มีจุกดีใจหลายที่เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะ ปีใหม่สิเข้ามาถึงขอให้เพิ่น อยู่ดีมีแฮงเนาะมีความสุขความเจริญเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ขอให้ถึก เลขรางวัลที่หนึ่งเนาะขอให้ได้รวยเฮงๆเนาะ ขอให้หลุดพ้นจากความ อ่านทุกข์ยากทุกข์ใจหรือว่าทุกข์กาย แล้วแต่พ่อพี่น้องเอ้ยมี <coughs> ทุกสิ่งใดก็ขอให้หลุด พ้นออกจากความทุกข์นั่นเนาะก็ขอให้ พ้อแต่สิ่งดีพ้อแต่สิ่ง ใหม่ๆเนาะ เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ปีเก่าผ่านไปต้อนรับปีใหม่เข้ามาเนาะ สาวเงินก็บ่ฮู้สิว่าบ่ฮู้ว่าสิอวยพร ให้เพิ่นจั่งใดเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นก็ดีนำสาวเงินหลายหลาย เพิ่นก็เคยโอนเงินมาให้สาวเงินเนาะ เพิ่นดีนำสาวเงินหลายเพิ่นพี่น้องเอ้ย สาวเงินก็แบบซึ้งใจแฮงนี่เนาะ แบบบ่ฮู้ว่าอันอิหยังหั้นนะ เพิ่นก็แบบ ง่ายๆเพิ่นบ่ได้เป็นอัน พ่อแม่บ่ได้เป็นพี่น้องเราเนาะแต่ว่าสาวเงินก็นับถือเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ดีนำสาวเงินหลายหลายสาวเงินแบบ บ่ฮู้สิขอบบุญขอบคุณเพิ่นจั่งใดนะพี่น้องเอ้ย เนาะ นอกจากให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนั่นแหละ อวยพรให้เพิ่นก็ได้ สาวเงินก็ดีอกดีใจดีใจดีเด้อพี่น้องก็บ่ได้แม่นเว้าเอาเด้เนาะ แบบดีใจนะรู้สึกแบบภูมิใจดีใจ จั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ ที่มีอัน เอฟ ซี ดีๆเนาะที่คอย ช่วยเหลือเรามาตลอดนะพี่น้อง มีแต่ผู้เดียวนี่แหละเนาะที่อัน คอยช่วยเหลือสาวเงินมาโดยตลอดเนาะ แบบเรื่องการเงินนะเรื่องแบบกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตรงติดตามเรื่องแนวอื่นก็ช่วยสาวเงินคือกันเนาะ สาวเงินขอขอบบุญขอบคุณเบิดทุกท่านเนาะ เอฟ ซี เบิดทุกท่าน ที่คอยอันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะให้สาวเงิน และขอให้ทุกคนบ่ข้ามโฆษณาของสาวเงินนี่เนาะ ตอนนี้ ก็หากผ่านกด YouTube ก็ยังบ่ได้ อิหยังเลยนะพี่น้องเอ้ย ยังแบบ อันรหัสพินก็ยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ รหัสพินก็ยังบ่ได้เงินก็ยังบ่ทันเข้าพี่น้อง เข้าก็ มันได้น้อยคนเบิ่งน้อยเนาะ ได้เดือนเดียวพอพี่น้องบอกตรงๆเนาะ เหนื่อยใจท้อใจ บางคนแบบเฮ็ด เขาเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาก็แบบมีคนติดตามหลายเนาะ เงินเดือนก็ป้าสาวเงินจนแบบ จะอ่อนได้นะพี่น้องอิจฉาได้เนาะ เงินเดือนเป็นแสนสองแสนบาทสาวเงินน่ะ โอ้ยโคตรอืม ภูมิใจนำเขานะ แต่ว่าสาวเงินก็สิบ่ท้อเนาะสาวเงินก็สิ ถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะจังไดก็ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนั่นแหละเป็นแรงบันดาลใจเนาะ ถ้ามีแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจของสาวเงินก็คือ การที่มีผู้คนติดตามเนาะมียอดวิวอะเนี่ย <coughs> ซึ่งนั่นก็เป็นแบบ แรงบันดาลใจ สำคัญที่สุดเลยพี่น้องเลย จังใดกันเนาะฝากไว้พี่น้องทุกคนเลยเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเลย ก็ย่างมาแต่ไฮ่แต่นาคือเก่าพี่น้องเลย ตอนนี้ขามาหลายเติบแล้วใกล้สิฮอดวัดเนาะเดี๋ยวจังหน่อยก็ฮอดเฮือนสาวเงินแหละพี่น้อง เมื่อยแล้วพี่น้องย่างมาใกล้ๆนี่ไง เป็นเลยพี่น้องกล้องเห็นชัดเจนอยู่บ่ ทางย่างมาแต่นา เดี๋ยวจังหน่อยก็ฮอดเนาะ จังไดก็ฝากเอื้อยอ้ายเนาะหรือว่าน้อง เบิดสุขุสุคนที่ มีคนติดตามหลายแล้วเป็นคนหลังแล้วก็จังไดก็ฝาก เอื้อยอ้ายเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็ ฝากกดแชร์ให้อันเจ้าเงินเด้อเนาะ จังไดก็สาวเงินก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะที่ อ่า ถ้าไปกดอันแชร์ให้สาวเงินก็ได้เนาะ สาวเงินก็เมื่อยแห้งแหละตัวคนเดียวง่ายๆก็บ่มีไผช่วยนะ แบบอันในซ่องเนาะ บางคนแบบเฮ็ดช่องอยู่แต่ว่ามีหมู่เพื่อนหลายเนาะ มีหมู่เพื่อนที่เขามาแสดงเขามาแบบเว้าพูด เว้านำกันนะพี่น้องพูดคุยอิหยัง แบบตลกตลกนะ โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้สองก็ย่างเข้ามาใกล้สิฮอดเฮือนแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี อีกเทื่อที่หนึ่งเทื่อที่สองที่สามแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ทั้งก็ดีใจได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคน